สวัสดีครับผมเป็นหัวปลั๊ก power 3 เฟส 3 เฟส 5 ขานะครับใช้กับสายไฟเบอร์ 16 ใช้กับสายไฟเบอร์ 16 ซึ่งเป็นยี่ห้อของ ยี่ห้อดาโก้นะครับผมงานตัวนี้ค่อนข้างจะดีครับงานดีมากเลย งานดีแล้วก็เป็นเมนขนาด 63 แอมป์ใช้กับ สาย เบอร์ 16 นะครับผม5คูณ16ครับผมโซนด้านหลังจะเป็นแบบนี้ครับผมส่วนแผ่นนี้จะติด อยู่กับตัวนี้เลยครับผมงานค่อนข้างจะดี ยี่ห้อดาโก้นะครับ ดาโก้ สนใจก็สอบถามติดต่อได้นะครับราคาไม่แพง ก็จะมีกัน พลาสติกกันฝน แล้วก็ส่วนตัวเมียตัวเมียครับผมตัวเมียเนาะ ตัวเมียก็โอเคครับผม แข็งแรงทนทาน ดาโก้ สนใจติดต่อได้นะครับ แล้วก็โค้ดสีสายเบอร์ 6โค้ดสีสายเบอร์ 6 ลูกค้าก็จะเอาไปแล้วก็ จะมีจอ3เฟสจอ3เฟสแล้วก็มี อุปกรณ์ต่อพ่วงลูปไฟฟ้า ติดต่อได้ครับ ขอบคุณครับผม